สบายดีทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับน้องเอมอีกแล้วเนาะ มื้อนี้น้องเอมสิพาทุกคนมาเฮ็ดหมกหม้อปลาง่ายๆ และก็แซ่บพร้อม เราตามไปเบิ่งกันเลยเนาะว่ามีหยังแหน่ที่เราต้องใส่ ไปดูกันเลย นี่ทุกคน นี่ก็คือของที่เราต้องใส่ มีหอม มีพริก มีน้ำปลาแดก มีผงชูรส แล้วก็ต้นหอม ปลา ใบนางรัก ผักอีตู่เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นน้ำปลา เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลย นี่ก็คือขั้นตอนแรกของเราเนาะ ใส่พริกลงไป ใส่พริกลงไป ตำพริกให้ละเอียดให้แหลก
แล้วแล้วใส่หัวหอมที่หั่นไว้ลงไปตำ หอมตำค่อยๆ มันสิกระเด็นใส่
โอเค ตอนนี้เราก็ตำหอมกับพริกเรียบร้อย เดี๋ยวเราสิไปปรุงกัน พอเราตำแล้วแล้วเราก็ตักออกมาไว้ก่อนเนาะ ตักหอมกับพริกออกมาไว้แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปตำ ใส่ตะไคร้ลงไปตำคือกัน ตำให้ละเอียด
เอาละเอียดส่ำนี้ก็พอ อืม แล้วแล้วเราไปปรุงกัน
แล้วแล้วเราก็เอาหม้อมา ใส่ปลาลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยพริกที่เราตำ น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาแดก อ่า ใส่น้ำปลา ใส่ชูแซ่บ ใส่ชูแซ่บลงไป นี่แหละอร่อยญ้อนตัวนี้แหละ แล้วก็คน คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันแล้ว เราก็สิใส่ต้นหอมที่เราหั่นไว้ลงไป คนอีกเทื่อหนึ่ง หลังจากเราคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันแล้ว เราก็เอาใบมะกรูดโรยหน้า ใบมะกรูดโรยหน้าจักหน่อยให้มันหอมหอม ใส่ใบผักอีตู่ ใส่ใบผักอีตู่ลงไป โอ้ เต็มหม้อ ผักอีตู่ลงไปแล้วก็คนอีกเทื่อ หลังจากเราคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากัน ไปตั้งไฟเลย เราบ่ต้องใส่น้ำ เดี๋ยวน้ำผักน้ำเครื่องปรุงมันก็ออกมา รอดูตอนเสร็จนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ปิดฝาได้ เราจะปิดฝาไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อให้มันระอุ มันจะได้สุก มันจะได้สุกเท่าๆกัน รอดูนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง จะสุกหรือจะไหม้ นี่ทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว สุกแล้ว ดู ดูหน้าตา หอมมาก บ่ปิดไฟกันเลย ยังบ่ทันซิมซ้ำว่ารสชาติเป็นจั่งใด ปิดไฟเลย นี่ทุกคน เราก็แล้วแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราสิมาใส่จานกันเลย โอ้ เนี่ยค่ะ ใส่จานกันเลย อืม หอมมาก อืม หอม แล้วแล้ว แล้วแล้วเนาะ ห่อหมกของเรา หมกหม้อ เดี๋ยวเราไปลองชิมกัน นี่ มาจ้าทุกคน เบิ่งหน้าตา เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ มาเด้อ หอมมากเลย เรามาชิมกัน ชิมน้ำกันก่อนเนาะ ตอนเฮ็ดบ่ได้ชิมเลยว่าเค็มหรือจั่งใด อืม แซ่บมาก มีข้าวเหนียวพร้อม จ้ำ อืม มีข้าวเหนียวพร้อม มาเฮามาลงมือกันเลย โอ้ อืม แซ่บ ปั้นข้าวเหนียว ปั้นข้าวเหนียวคือบ่ เกิดมาบ่เคยกินข้าวเหนียวเลย อืม แซ่บมากเลยทุกคน อือหือ ปลาที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นปลากระพงเนาะ ทุกเทื่อสิเป็นปลานิล อืม เบิ่ง อืม ฟิน อืม แฮ่งกินกับข้าวเหนียวแฮ่งแซ่บ อืม อืม มาเด้อพี่น้อง อืม อร่อยมาก อืม อร่อยมากทุกคน อืม อร่อยมาก รสชาติกำลังดีไม่เผ็ดเกินไปนะคะ ไม่เผ็ดเกินไป ไม่เค็มเกินไป นัว เนื้อปลาเน้นๆ อืม อร่อยมาก ซดน้ำ หอมกลิ่นพริกแห้ง หอมกลิ่นใบนางรักนะคะ หอมกลิ่นหัวหอมและต้นหอม แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดที่เราใส่ลงไป อืม อืม อร่อยมาก อร่อยมากเลยทุกคน มาจากทุกคน คำสุดท้าย คำสุดท้ายแล้วจะขอตัวไปกินต่อนะจ๊ะ อืม อร่อยฟินมาก จ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะหมกหม้อของเราวิธีเฮ็ดก็บ่ยากเอมบอกไว้แล้วเนาะในคลิป ใส่พริกใส่หัวหอม ใส่ต้นหอม ใส่ใบนางรัก ใส่ข่ามะกรูด แล้วก็เครื่องปรุง ถ้าผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดก็สามารถเฮ็ดตามได้เนาะ เมนูแซ่บๆเฮ็ดได้ง่ายๆ อยู่ที่บ้านบ่ต้องซื้อบ่ต้องหาใบตองยาก เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ เฮ็ดแบบง่ายๆแซ่บๆ ถ้าหากว่าผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะ กด Subscribe กดติดตาม กด กดทุกกดเลย สำหรับมื้อนี้น้องเอมกะ ขอตัวไปกินต่อก่อนนะจ๊ะ เบิ่ง สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ